โอ้ขอบคุณพระเจ้า ชีกุรยาสลบะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการของพระเจ้าในวันนี้ ขอบคุณสำหรับของประทานฝ่ายพระวิญญาณที่ปลดปล่อยพี่น้องเป็นไท ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตที่มี ขอบคุณที่ยังไม่ตายไป ขอบคุณที่มีครอบครัวที่ดี ขอบคุณที่มีภรรยาที่ดีลูกที่น่ารัก ขอบคุณสำหรับอากาศที่หายใจ ขอบคุณสำหรับทรัพย์ที่เรามีเพียงพอในการเช่าสถานนมัสการ ขอบคุณสำหรับที่ดินแล้วก็อาคารใหม่ ขอบคุณสำหรับเหตุการณ์ทุกข์ยากที่เกิดขึ้นในชีวิต ขอบคุณสำหรับคำด่าที่หลายคนด่าเรา ขอบคุณ ที่หลายครั้งเราต้องอดทนกับบางเรื่อง ขอบคุณที่หลายครั้งต้องผ่านอุปสรรคบางอย่าง ขอบคุณพระเจ้า ขอขอบคุณทุกครั้ง ที่ลูกนั้นต้องพบกับสิ่งใดๆก็ตาม ชีดามา ทุกครั้งที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุขหรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไป ได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไรขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ ไม่อยากให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ทุกๆครั้ง ทุกๆครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบอะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุขหรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนแต่เปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไป ได้ทุกที ขอบพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดิน
จากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้
บอกพระเจ้าด้วยกันว่า
โปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจอ อะไร ขอบพระคุณ ไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุดใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ
เสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้
ลูกนั้นจะพบ อะไร
ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็น
ดังใจ หรือไม่
แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจ ว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที
ขอบพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจอ อะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุดใจ
ขอทรงเมตตา
ให้ลูกขอบพระคุณ
เสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ โปรดให้ลูกขอบพระคุณ
ไม่ว่าจะเจอ
ตอนนี้ท่านเจออะไรอยู่ ขอบพระคุณ
ไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ
และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป ขอพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพี่น้องนึกถึงสิ่งที่ท่านเจอตอนนี้
จะทุกข์หรือเสียใจ
และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ
โปรดให้ลูกขอบพระคุณ
ท่านคงไม่อยากขอบคุณหรอก
จะเจอ
แต่ท่านขอพระเจ้าสิครับให้ท่านขอบคุณได้
ขอ
พระคุณ ไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ แม่อย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลา
ที่สุขใจ
ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ
ให้ลูกขอ
ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณ ไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ ตลอดไป เรานึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่ง ที่ชาวเกาหลีเป็นคนทำ เป็นผู้ชายคนหนึ่ง กำลังเดินแบกกางเขนไปเรื่อยๆ ไปถึงจุดหนึ่งเขาเหนื่อยมาก แล้วเขาก็หยุดลง แล้วเขาก็ยืนไม่ไหว แล้วเขาก็นั่งลงไปที่พื้น แต่เขาก็ยังพยายามประคองกางเขนที่หนักนั้นเอาไว้ คนมากมายได้เห็น ว่าเขายืนหยัด แล้วก็ไปถูกทาง จนเขาหลับไปแต่เขาก็ยังยกกางเขนเอาไว้ และทันใดนั้น พระเยซูก็เดินมาหาเขา แล้วบอกว่าขอบคุณมาก ที่เจ้ายืนหยัดเพื่อเรา พระองค์เจ้าข้า ชีวิตที่เหลือเรามีเพื่อพระองค์ผู้เดียว ทุกความต้องการ ทุกความใฝ่ฝัน มอบให้พระองค์คนเดียว พี่น้องท่านอาจจะไม่เคยมีวาระซึ้งๆกับพระเจ้า ผมอยากให้เวลานี้ แป๊บเดียวไม่เกิน 2-3 นาที ท่านมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้เป็นคำสัญญาต่อพระเจ้าด้วยกัน อย่างมีความหมาย หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำพอพักพักพระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์บ่อยครั้งว่าหมดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักพระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์พระเจ้าข้ามอบตัวไว้ทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทางชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่จะเจอ ทุกความต้องการและทุกความใฝ่ฝัน ทุกความหวังใจ และในทุกแผนการ ชูมือและใจข้า ถวายแด่พระองค์พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งมอบให้หมด หมดด้วยกันมอบทุก สิ่งที่มี มอบถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทางชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย ข้า มอบให้หมดด้วยกัน นทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทางชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย หมดทุกสิ่งที่มี ท่านมอบหมดหรือยัง คู่ครองท่าน ธุรกิจท่าน การเรียนของท่าน ท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อพระเจ้า ท่านเป็นเจ้าสาวที่รักเดียวใจเดียว และเตรียมตัวเพื่อจะเป็นเจ้าสาวของเจ้าบ่าวคนเดียว ชูราลาบา โอ้โอ้ โอ้ หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลง จำพอพักพระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์ พระเจ้า ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อถวายทางชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย พระเจ้าข้ามอบชีวิต ชีวิตของข้า มอบถวาย ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าสำหรับการนมัสการใน วันอาทิตย์นี้ ข้าพเจ้าดีใจที่มีคนมากมายมาร้องเพลงจากใจถวายแด่พระเจ้า เขาบอกว่าเขาจะมอบทั้งชีวิต เขาจะมอบทุกอย่างที่เขามี ให้กับพระองค์เพียงผู้เดียว เขาจะมอบทุกวันคืน เพื่อสรรเสริญพระองค์ เขาจะเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ทุกความใฝ่ฝันที่เขาเคยมี จะไม่ได้เป็นเพื่อตัวเองอีกแล้ว ก็ทุกช่วงเวลา ทุกๆนาที ที่ข้าใช้ชีวิต อยู่ใน โลกนี้ ขอถวายทั้งหมดที่มี มอบแด่พระองค์ เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทั้งชีวิต ที่มี หมดทั้งชีวิต ที่ข้าเคยมี ขอวางลง ต่อพระพักตร์ พระองค์ แม้ว่าต้องเจ็บปวด หรือจะต้องทุกข์ใจ ข้าขอมอบไว้ใน พระองค์ผู้เดียว มอบถวาย หมดทั้งสิ้น ที่มี มอบทุกวันคืน เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต ขอให้ข้าเป็นที่ พอพระทัย พระองค์ ทุกอย่างที่มี เป็นของพระองค์ผู้เดียว จะไม่ไปไหน จะไม่ทิ้ง ไปห่าง ทุกวันอาทิตย์ ขอเข้าเฝ้า หมดชีวิต ใครจะไปทำอะไร ฉันไม่ สนใจ พอข้าได้มอบไว้ใน พระหัตถ์พระองค์ผู้เดียว โอ้ โอ้ ในพระนิเวศวันเดียว ดีกว่าพันวันในที่อื่น โอ้ ไม่รู้จะบอกอย่างไร ว่าใจปรารถนาจะอยู่ใกล้ ซบลงที่เบื้องพระบาท พระเจ้าลูกขอพระพร ของอับราฮัม พระองค์เห็นแก่เครื่องบูชาน้อยๆเหล่านี้ เผากันคนละเล็กคนละน้อย ขอทรงเป็นที่พอพระทัย ขอพระเจ้าเมตตาคริสตจักรนี้ ขอให้เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตร ขอให้เราบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าอยู่กับเรา เหมือนที่พระองค์เคยอยู่กับเรา ขอพระเจ้าช่วยเรา ในตอนที่เราโดนข่มเหง คนด่าทอเรา ขอพระเจ้าปกป้องเรา ขอพระเจ้าช่วยลูกด้วย ขอพระเจ้าช่วยเราในสถานนมัสการใหม่ เราไม่มีอะไรแต่เรามีพระองค์ ช่วยเราด้วย เพราะทั้งหมดเราเป็นของพระองค์ มีหรือพระเจ้าจะไม่สนใจมรดกของพระองค์ มีหรือพระองค์จะทนต่อเสียงร้องเรียกต่อลูกที่รักของพระองค์ได้ ช่วยเราด้วย ช่วยพี่น้องที่ติดพันธนาการผีวิญญาณชั่ว ช่วยพี่น้องที่ติดพันธนาการความยากจนคำสาปแช่ง ช่วยคนที่ติดโรคภัยไข้เจ็บ ช่วยนักเรียนที่สอบตกสอบไม่ผ่าน ช่วยคนที่ยากจนมีปัญหาเศรษฐกิจ แบบนี้ขอพระคุณนั้นมากล้นเทลงมา พี่น้องรับเลยขอพระคุณนั้นมากล้นเทลงมา พระเจ้าทรงรักเรา รักเรามานาน ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราเกื้อหนุนท่านอวยพรท่านขอพระสิริแพร่กระจายไปทุกคนที่ฟังออนไลน์อยู่เวลานี้ผู้ที่เอ่ยนามพระเยซูพี่น้องที่เป็นคริสตจักรทั่วประเทศไทยแล้วคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ขอพระเจ้าอวยพระพรเขาอาเมน ให้เขาจำเริญสูงขึ้นทางเดียวไม่เคยตกต่ำลงอีกเลยอาเมน สรรเสริญพระเจ้า คุณพระองค์ ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการในวันนี้ ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ผู้เดียว ในพระนามองค์พระเยซู อาเมน